ศรีมาลัยเพชรเจริญครับ
วันนี้เจอกับพยัคฆ์ตะวันเราเคยเจอเขาไหมไม่เคยเจอเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ไม่เคย มหาสารคามครับ
ที่เดิมนะกี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
เดือนครับ
ตอนนี้เราชกมวยสัก100 กว่าได้ไหมได้นะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็มี
ชนะกี่ครั้งเอ้า
แพ้หมดครับ
แพ้หมดแล้วแพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ว
สามไฟครับ
กับพยัคฆ์ตะวันนี่ไม่เคยเจอนะเห็นไหมน้องเขาเป็นสไตล์ยังไง
ไม่เคย ก็มีบู๊ดุดัน
ของเรานี่ก็ประเภท
ครับ
เปิดเกมได้หมดนะ
ครับ
อ้าวล่าสุดไปแพ้ใครมา
แพ้เพชรเตชินครับ
ที่ไหนที่
สามยกที่ม.ธรรมศาสตร์
มอธรรมศาสตร์นะอ้าวเราน้ำหนักไปปล่อยทีนึง
57
คนจากจังหวัด
มหาสารคาม
บอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้คู่เอกครับ
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมทำเต็มที่ครับ
ขอชูดีครับเอ๊ะไป ชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
พยัคฆ์ตะวันสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับเคย
วันนี้เจอกับศรีมาลัยนะโอ้โหวันนี้เจอรุ่นพี่เลยวันนี้ร้อยเท่าไหร่นะวันนี้ร้อย
116ครับ
มาพอดีเลย ก็ซ้อมอยู่ไหน
มาเกินจุดห้าครับ
อ๋อได้ร้อยตัวนี้ผ่านมาแล้วนะไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
กี่วันซ้อมมา
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
เราชกมวยตอนนี้เท่าไหร่ได้
100 กว่าไฟ
ร้อยนะเคย
100 กว่า
เจอกับพี่เขาไหม
ไม่เคยครับ
เจอวันนี้นะเป็นไงเห็นในคลิปเขาไหมก็พี่เขาสไตล์อะไร
ก็พี่แกเอาครบเครื่องเหมือนกันครับแต่ก็คล้ายๆกัน
ของเราก็เขาเครื่องกัน เราสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะรวดครับ
ชนะรวดเลยนะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ไฟครับ 114ครับ
คุมกี่โลรอบนี้
รอบนี้6 โลครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
59 19
เราเป็นเด็กจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
บอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
ขอโชคดีน้องชายโอเคไป